ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีมอบหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ทำความเคารพ และเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ถวายความเคารพ ลำดับสถาบันการศึกษาของโรงเรียนที่ได้รับพระราชทานเข้ารับ โรงเรียนวัดมะม่วงตลอด โรงเรียนบ้านบางกระบือ โรงเรียนบ้านปากพญา วัดโบสถ์ โรงเรียนวัดไพศาลสถิต โรงเรียนวัดทุ่งแย้ โรงเรียน
โรงเรียนวัดจันดี
เพราะแต่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมกัน
ผู้อ่านเนี่ยก็จะสามารถเลือกสรร
อยากเรียนอะไรมา ฝึกไว้แล้ว อันนี้ได้เลือกสาขาไอ้เขาได้ยื่นก่อนนครปฐม ก็ดีนะการที่มันก็จะได้อะไร
หายากเลยแต่พวกเราเรียน ไล่มาเรื่อย
เรียนเลย
ถามคนที่ว่ามา
เขาเป็นเด็ก
โครงการ Chevron Enjoy Science Camp เป็น STEM for TVET ในหลักสูตรของ Active Physics ซึ่งเป็นหลักสูตรเฉพาะของกลุ่มอาชีวศึกษา
โครงการ Chevron Enjoy Science สนุกวิทย์พลังคิดเพื่ออนาคต
มีดีชัดกว่าที่นึกลึกกว่าที่คิด